คดีของคุณทักษิณยังไม่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น
เออ
ยกเว้นคุณทักษิณจิตตกนิดหน่อย
ครับ
นึกออกปะ
อืม
คือคุณทักษิณจิตตกอะถูกต้องแล้วเพราะมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณโดยตรงแต่สิ่งที่คนไทยควรจะจิตตกไม่ใช่เรื่องคุณทักษิณ
ฮะ เออ
สิ่งที่คนไทยควรจะจิตตกคือ performance หรือฝีมือการบริหารประเทศของพรรคภูมิใจไทย
เออ ครับ
ในสิบอย่างน้อยสิบเรื่องที่ดิฉันพูดมาและกลบกลบความไม่ได้เรื่องของคุณสุภจีได้มิด
อืม อืม
กลบเรื่องความไม่ได้เรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมคนตายจากน้ำท่วมยี่สิบศพ
อืม
คุณลืมเรื่องเหล่านี้ไปได้ยังไงคะ
อืมอืม
เพราะคุณเอาจักรวาลไปหมุนรอบคุณทักษิณและสิ่งเหล่านี้คือวังวนที่คุณศศิพงศ์พูด
เออ ครับ
ว่า
อืม
เอ่ยชื่อว่าทักษิณฉันพร้อมที่จะทิ้งทุกอย่าง
เออ
ผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะทาริฟอ่ะภาษีอ่ะ
เออเออ
จะออกมาเท่าไหร่ดิฉันขอเรียกร้องให้คนไทยอ่ะ ไปกังวลเรื่องเหล่านี้
เออ
มากกว่าจะเรื่องตามจองล้างจองผลาญทักษิณ plus นะคะ
ครับ
ถ้าคุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้กระแสของพรรคเพื่อไทยตก
เออ
คุณคิดผิดค่ะ
ครับ
เป็นการช่วยพรรคเพื่อไทยหาเสียง
เออ
เต็มเต็ม
อย่าเต็มเต็มพรรคเพื่อไทยอยู่ๆก็คือ
เออ